สบายดีทุกคน สบายดียามเช้านะ นี่เป็นเวลา เจ็ดโมงแล้วทุกคน เอามาพอต้นหมากไห้ทุกคน แต่ว่านกกะบ่เข้าดีปานใดนะ เพราะว่ามันกกมันต่ำทุกคน นี่ทุกคนก่อนมาทุกคน ต้นมันต่ำมันก็บ่ค่อยอยากเข้าปานใด ไปเบิ่งที่เฮาทับได้เนาะ แม่ทับเพิ่นก็นั่งอยู่ลมทุกคน ถ้าเก็บ หากยิงบ่ถือจักบาท มันตกเข้าไสแล้วก็หอกตัวนั้น แม่ทับอยู่ดู มันตกลงไส
ตกนี้แดนผมเด็ก ก็ทำ
ดึกบ่
โอ้เลิกมันเป็นทำเข้ามาในเลย
โอ้
ทำฮ้อน
ทาง
เห็นหอดคนมัน
โอ้
มันเที่ยวจนแปด
โหมันมากินที่จนแปลนเบิด
คนบัวมันหล่น
ตกเขาทำตัวนั้นเนาะ
เขาทำเลย เขาไปไหนเด้อ
เอาบ่ได้ดอก
เป็นทำหินเข้าไปเลย
นกเตืองก็ตกลงปุ๊
ตกเส งูนหินแห้ง
<laughs> บ่เป็นหยังเฉย
มันเป็นอย่าง มันก็สิซักสิโซ่เข้าไปเลย
มันถือบ่คักมันถือท้องมัน ทุกคน สวยๆจัง ออกไปเลาะเนาะ
นี่ก็นั้นเกือบบ่ทันในสุดนี้ มันบ่ได้ตาย
ทุกคน ยิ่งขี้หลายอีหลี
มันเข้าเติมเลิก
แต่ มันเข้าแต่บ่ทันแจ้งยิงบ่ถือมันบ่เห็นหู นกก็แต่สองตัว กกไห้มันบ่สูงแต่มันยิงยากทุกคนมันเป็นอึมครึม นกเข้ามาก็แนมบ่เห็นกระรอกเข้ามาก็แนมบ่เห็น หาปองใดก็บ่ได้ แต่ว่านั่งอักให้ไก่ขัวเข้าก่อน บ่เห็นเขา อ๋ออยู่หกมีแต่ใบไม้ตี นี่บ่ซะเออสิเฮ็ดอยู่บ่ บ่ถึกอีเลยทุกคน มันสั่นโพดสิได้กินได้อยากอยู่บ่นี่ กินอยู่ไสก็เป็นบ่ถึกโอ้สิได้อยู่บ่ มาให้กับขาด นกก็บ่เข้าทุกคน มันสวยหรือบ่หรือว่าจะได้คือว่าบ่เข้าเซยอยู่ เป็นแนวนี้ก็สิได้ต่าวกลับแหล้ว เนาะนายพราน
ย่างกลับมาเถียงแหละ
บ่ได้เรื่อง <laughs> โอ้สำเร็จเสิกยิงจะได้ก็บ่ถือเอ้ย กระบังบ่เป็นใจเลย มันบ่เข้าแล้วทุกคน เมื่อยนั่งท่าแล้วมีแต่สิกลับบัดทุกคน แต่ว่าสิเลาะ ซองเมื่อเลยนำทางเทื่อพ้ออยู่ทุกคนไปย่างก่อนเด้อบัดเด้อ
ย่างแล้ว
ขอย่างเมื่อเอาเก่า มีแต่ว่า หลุนเมื่อนำทางทุกคน คันสิมานนะ เถื่อว่า ต้นไห้นี่แม่นมันบ่เข้าแหละทุกคน กกมันต่ำมันสวยแล้วมันบ่เข้า นี่ทุกคน ป๊า บิดกันกับเฮาน้อยเดียวนะทุกคนโอ้ แตกถีบเลย หมูสุ่มนะนี่ เฮาไปวิทย์ เฮามา ประมาณบ่ายโมงนะทุกคน มันมาดุดก็สิประมาณ สี่โมงห้าโมงเช้าเลยทุกคนครับบ่ยากดอกทุกคนนี่ลงไปนี่ก็มีแต่แหวผ่านท้องนี่ นี่ทุกคนโอ้ ดุดไปใหม่ๆทุกคนเอ้ยน่าอีหลี เฮามาไวโพดคือ มันดุดไปนำหลังเฮาตอนเฮามาบ่ได้เห็นในทุกคนห้อยมัน ตอนเฮามา ขาเฮากลับมาแต่ยิงนกกินหมากให้แหละ ห้อยดุดแตกทีบทุกคน หักหามันทุกคน มันน่าสิเจอเฮาจักมื้อ เพราะว่าอยู่หลุมก็แหวผ่านท้องเต็มที่ มันมาอยู่ระหว่างกลาง ไปทุกคน พอกันอยู่ทับมัน ทุกคน หมานี่แหละตัวหนึ่ง นี่ทุกคน นกกระแซวนะทุกคนไอ้เต็มหนึ่งทุกคนนำทาง คลิปเล็กคลิปผสมน้อยทุกคน พอได้เติมกันกับหมูมันนะ ไปทุกคนไปต่อโอ้ทุกคน ออกมาหอดด้านเลย เห็นไหมทุกคนสายผูตัวนะ ท้องฟ้าก็แจ่มใสได้ไหมทุกคน แต่ดูดอกไม้ทุกคนเอ้ย เรื่องหงทีบด้วย ช่วงนี้เป็นช่วง ธรรมศาสตร์กำลังเขียวสวยสดงดงาม <coughs> โอ้ทุกคน ป่าไม้ที่ยังอุดมสมบูรณ์เนาะ เขียว ท้องฟ้าแจ่มใสมื้อนี้ ผู้แต่ละหน่วยก็แจ้งกว้างสงสัยสิเบิดผลละบาดทุกคนเอ้ย ผู้เจ้าเกาะนั่น ผู้น้ำเต่าเลยทุกคน มาทุกคน สะพานเพิ่นเอิ้นผู้น้ำเต่าเป็นเขตเมืองท่าปังทองเนาะ ชื่นใจทุกคน เมื่อยก็คุ้มของการมาป่านะ ที่เราได้มาเห็นธรรมชาติแบบอุดมสมบูรณ์แบบนี้ทุกคน ภูผาป่าไม้ยังเขียว ธรรมชาติก็ยังสวยงามคือเก่าทุกคน เบิ่งดอกไม้พู้นนานาพันธุ์ทุกคน เหลืองหุ่งเต็มดานเลยนะ เสียงนกเสียงหนูฮ้องสนั่นเลย มันก็นี่แหละทุกคน ความสุขของคนมักมาป่านะ ถึงสิบ่หมานก็อย่าสัตว์ป่า แต่มันก็คุ้ม ได้มาสูบเอาอากาศที่ปลอดสารพิษทุกคน คุ้มค่าแหละทุกคนชีวิตเรา เบิ่งทุกคน มีแต่สายภูเป็นสันเป็นหลืบเนาะ นี่ยังบ่ทันสูงสุดได้ทุกคน แต่เราขึ้นสูงกว่านี้แฮ่งสิเห็นงามทุกคนเลย ภูแต่ละหน่วยแต่ละหน่วย โอ้ดอกไม้จากธรรมชาติทุกคน ฝูงแมงไม้มาตอมเกสรดอกไม้ทุกคน
คำหนึ่งบ่ได้เห็นไดเด้อ
มาพอทีมงานผ่านป่า
อืม
โอ้ยจะได้มาอึบไร
ขึ้นมาคืนนี่แล้ว
ฮอดจักโมงเลยมาคืนนี่
ทักทายแน่
ห่วยสองโมงหอดเที่ยง
บ่ายสองหันใด
เออ
โอ้จะมาจะคนล่ะ
ห่วยสิบสิบเอ็ด
สิบเอ็ดโถ
ชีวิต มาเพิ่มอีกหนึ่งเป็นสิบสอง
โพเดี๋ยวนี้สิบเอ็ดฮะ
มาเพิ่มมาเพิ่มอีกคนหนึ่งสิบ
มาเพิ่มอีกหนึ่งเป็นสิบสอง
ไผไผผู้หนึ่งเพิ่ม
สอง
บ้านมองมาดำดัง
พันหมอง
โอ้
ใช้น้ำกินมีบ่โอ้นี่นี่
นั่นเด้นี่ตู้ฮะ
น้ำ
มายังแหละมายังแหละ
มันมา มันอีสางยิงกับบ่ถือเมื่อคืนให้ขึ้นมามันแม่งแต่เครือคืน
บ่ โอ้ขาขึ้นมาบ่เออยังดีอยู่พวกเจ้ามานคอยบ่พอยังเลยคอยพ่อ
เออ
บ้านก็สองนุกนิกบ่นั่นฉะนั้นคุ้ม
อยู่แม่งแต่เครือมัน เด้มานตั้งแต่อันนั้นแหละแนวลมบ่ได้ฮะอัน
มันก็มานนะทุกคน
มาไหนเออจิ้งจอกนะจิ้งจอก <laughs> คอยมานจิ้งจอกหมู่บ้านนี่โอ้ย เพิ่นมันกระหอกสองโตเนาะ
แม่น
โอ้
มันมืดทับบ่ถือ
อืมอืม
เจ็บตาก็พอเจ็บตาโอ้บ่ได้เรื่อง
แต่เพิ่นยิงถือนกกันได้เป็นสิบปลายซะพุ่นน่ะ
บ่
แม่นแหละ นี่เพิ่นก็มานอยู่ทุกคน
เออมันอย่าไปทายหัวมันเด้อจิงจอกก็ดี <laughs> ก็เตะ
เพิ่นมานอีเห็นนะเพิ่นก็ได้
เห็นหน่อย
อีเห็นหน่อย
ลูกมัน
เพิ่นกำลังนึ่งข้าวเนาะ
อืม
ใช้ซั่นทีมงานอีก
ไปแล้ว ไปรัดมาให้
อืม
อันนั้น
จะไปใช้ขึ้นจะไปใช้ขึ้น
ฮะ
จะไปใช้ขึ้น
พี่แล้วทั้ง
ทุกคน หัวไก่เถื่อนนะ เฮาสิขดเมื่อให้ไก่โตเฮา เฮามารอบหน้าเฮาสิเอาไก่โตมาทุกคน
ใช่ล่ะมายังพันปลาเอา ปล่อยยังบ่ ได้ฉันบ่แหละ
นี่ทุกคน กินแล้วมีกำลังวังสาไตเปกต้มๆคือไก่เลยทุกคน
เขาอยู่บ่ไก่ สมาธิ บ่ได้พักยังเลย อันนี้
ทุกคน
อยู่อโศก
เอาไปให้ไก่ตอกินนะ
มาน
กินแล้วคึก
มา มา นี่ว่าทับโพด แต่ตะเลยโพด
ตีปีกคันจนบ่เศร้าเลยทุกคนคันจนไก่ป่าย่านไปกินอันนี้ เพราะว่ามันเป็นอาหารของไก่ป่าที่ไก่ป่ามันมักออกมาเขี่ยน้ำดานนะ เฮาก็สิเอามือให้ไก่ตอเฮากินทุกคน ให้มันคึก ตัวนี้ใส่ กดหลายขนาด <coughs> ได้จักสิบหัวก็โอเคเลยทุกคน พอละส่ำนี้ทุกคน กินหลายมันสิคันบ่เซา
ทีมงานตะไล
ทีมงานเฮา
นกเขาเพิ่นยิงอ่ะมันก็เข้ามาเรื่อยๆโอ้ให้ตัวนั้นแหละบ่งูเข้าไป
ได้ทุกคนเนาะ นกเป่าสามตัวทุกคน แล้วก็บักห้างขัวอีกสองนกไส้อีกตัวหนึ่งเนาะ
มานี่คนไป รอเก็บนกเห็นทำ
พันมองยังลกอยู่นกเป่า
ทำฮอน
นกเป่า
นี่มันเที่ยวจะแปลกเห็นคน
บัว
ฮะ
ยังยัง
ยังหลายมั้งผมเพิ่นยิงโรงงานเนี่ยมันหมางยังไปปลุกอยู่มันถืองามลูก
เพิ่นมันกระหอก สองโตเนาะนกเป่า
ทำมาให้น้อยอะไรน้อย
แล้วทุกคนเอ้ย
โอ้
ให้มีกระไป
มันอะไร
ใช้ใช้ทีมงานนะเอามาเบิ้งหัน
เด้
นี่ผลงานเฮาทุกคน
หมกตุปุเลย
บ่มานคือเพิ่นนะ
กะที่
บ่มานคือเพิ่น เฮาก็ได้สองเพิ่นก็ได้สอง ได้แต่นกกระโดกนี่
จะเห็นหมูบ่
การน่ะยิงถิ่มเบิด
พ่อหมูมันคบกิน
ไหลมันนะ
อืม
นายพาดคำลาบ่มันคืนนี่กูมุมแล้วนี่หัว
ไหนเนี่ยพาดเพื่อง
โอ้นี่เด้นี่นี่นี่
ฮะเรียบร้อยเจ้า
ม่านน่ะ
ทับอยู่บ่เลย
ตัวเดียว
กระหอก
เออ
โอ้ใครอยู่ซะ
ม่านปานใดมื้อนี้ ยิงบ่ทัน
ยิงบ่ทัน
อืม
เขาเจ็ดไปตู้ว่ะ
หัวหน้าเพิ่นยิงตัวหนึง
ไปมีแต่เพิ่นไป
ข้างไปใหม่ห้าบ่เห็น
นี่
ว่ามันสิเบิดบ่เบิดอ่ะ
เสียเลย
มาให้ตู้คอยว่ามันสิยังเบิด
แม่มึงเรื่องก็ จะเรียกอะไรอิ่มบ่เทื่อนแต่ข้าวตะกี้แต่พอแล้วไปใส่พวกของให้ มาค้างเขียวละสามสี่สี่สี่
ทุกอย่างทุกอย่างทุกอย่าง
เอากบออกที่ในผ่านกบแล้ว
ทุกอย่างทุกอย่าง
โอ้บ่เห็นกบ
ตกน้ำได้กิน
เอาออกโลกกบ
เดี๋ยวไฟนี่
กูย่างนี่ได้สะ
เราเรื่องมีเหอะใหญ่ๆแค่ไปกินไปนั่งพวกคอ
โอ้ย
ซื้อยังเหอะ ที่สิขืนนอกประคองเนาะพอลงดอกเนี่ย
นี่อาหารเช้าเฮาทุกคน เพิ่นสิออมกบ
ยามเดือนที่เดือน
เพราะว่าอยู่อยู่บ้านก็ได้กินอยู่ภูก็ได้กินออมกบ
แบบว่าว่าแต่มันลูกมันแดงๆขึ้นโลด
ปูย่างตัวนี้
สินอนก่อนจะสมองท้องสมองจังสิหาออกเดินทาง มาแรง ไปสุดขีดมาแรง
โอ้ หมอหามกูว่าให้มึงมาแต่เช้าเด้อเพิ่นขาดเพิ่นบ่ทันมา
ทางหาฟ้าที่อ่ะ ว่อเพิ่นหานว่อเพิ่นว่อมาหาเฮาเฮาได้ยินเบิดบัดเฮาว่อไปเพิ่นบ่ได้ยิน
ไปจน
เบิ่งลีลาพ่อครัวเฮา นิ่งขนาดตำข้าวเบื่อนี่ แบบบ่พงพอดีแล้วนะ
ทีมงาน
หลายทั้งคู่นี่กินออมกบเนาะ
ขนาดมาถึงผู้ยังได้กินออมกบเนาะ
กบอุดมสมบูรณ์นั่น
บ่แม่นมันหลุดมันตลอดแหละตลอด
กินมีแต่แนวมันมัน
แนวมัน
เนี่ยมันมันมัน
แต่แนวมันบ่มันมันก็บ่กิน แต่ว่าให้มันไปกินใบผักกะเหล่ามันก็บ่กินอีก
เนาะ สำเภาสำเภานกเป่าเนาะ
แง่วันนี้
นี่เนาะ
สกัดเส้นปันหมูเผา มันตื่นตกใจแฮะ
นี่เฮาดงให้เนาะเนี่ยเนาะ
โอ้ หมอนี่ลายแรงสุดๆเนาะ
โอ้ยเนาะ
สุดยอดอยู่นี่แหละ
สีมันก็เป็นตาหยานเฮ้ย
พันใหญ่เพิ่นมา
เอามาให้ไอ้ล้าน เพราะว่าเพิ่นลำไรน้ำเที่ยวน่ะคอยทับบ่ได้เอามา
นี่ว่าจะมานหั่น
เออ
โอ้มานกับมานอันนี้เนาะ
นี่
ก็แม่นคอยในแล้ว
มาเป็นตาตีกัน
แมงยาวทุกคนเลยเนาะ เอาลงเอาลง
พันใหญ่เพิ่นมานแมงยาว
เฮาดงบ่แม่นเฮาลง
คันพานท้องว่าเฮาลง ไปเฮายังลง
ใช่ว่า
คลิปข่อยยิงก็ฮ้อ กับข่อยผูกกระถางนี่
บ่ให้มีเข้าป้ายบ่
ในบ้านเพิ่นสิปีกเนาะ
หมอเราว่าโอ้สิได้เจ้าเกิดเป็นคนลาวเผื่อคนลาวหัวใจไทยว่าอีได้เห็นเฮาแต่นุ่งเสื้อทีมชาติไทย
สุกแล้วบ่
ส่วนร้ายคนหน้ากับสังมันก็เป็นคนถิ่นถิ่นฐานเขาเอง
คันเขาน้อยปีโลด
คนทั้งเหนือทั้งเวียงทั้งไหนก็ไปดู บอกเขาไปปวกเครื่อง
เอาละบ่หาบ่ มีเกียร์ผู้ใหญ่ อ่ะอ่ะ เอาละบ่มีเกียร์
ต่ออย่าต่อ เดี๋ยวสิบ่ได้กิน
บ่มีไผหาเอาดอก
ใส่เกลือไหม
อ้อมกบ
ตอนเกลือนะ
เป็นที่และบาดได้แบบนี้ก็ว่าอีหยัง มัน พึ่งจ้อง
นี่ไผเท่าไหร่
เอาแล้วเอามา
โอ้ยขาดเลย
ดำบ่ดำ
เฮาดำ
ดำ
เฮาดง เป็นงูที่มีปีกหางแห้งกว่ามือเนี่ยอยู่ในดงในป่า
แต่ว่าเฮาโด
ดำ
บ่เกินหาหน้าที่ดอกคันใส่มาใส่อันนี้ ใส่คนกับบ่จักแล้วก็บ่เคย อืม บ่เคยเห็นนะบ่อยากลองดอก
ไปทำหามา
นี่นะเฮาดำนี่
อันนั้น มันอยู่ในโตมันของการแกะ
อ๋อ
กัดเลือดกระบี่มัน
เห็นเขาไปดองเหล่าเลย
แกะในโตมันเลย ตัวนี้ว่าเขาอยู่ป่าฉุกเฉิน
มันฉุกเฉินเนาะ
แต่ว่าตัดข้อมันตัดหางมันเลยก็ ทั่วบีมัน
แลมบ้าดำ
นี่ติบเขาเฮา
บ่แม่นแลมบองหรอก
ได้ได้ ลงนะลงนะลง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 
ลงไปไล่
ลงก่อนลงก่อนนะลงอย่าลุก
แลมบอง
เอาไปนะ
รังสรรค์เมนูมาอีกแล้วในผ่านนี่
ขึ้นสีอยาก
ตำกล้วยตัวนี้เนาะ
แต่ว่า
ไล่นั่นนะเปิดต้อมก่อน
ลูกเป้านี่ยอดนกอยู่นี่แหละเนาะ
สิไล่เส้นไล่ยำๆเนาะ
รสชาติหอมแล้วก็มัน
เปิดต้อมก่อน
มาถามพ่อนกก่อนบ่นี่
ทุกคน
ฮะ
ปริงนกเปล่า
ขายได้ลาบกระหอกกระยัก
ความมัน เบิ่งกำเอิกมันพูสมว่ามันบินเก่งเนาะ บินสูงพร้อม
ลูกลูกง่าห้ามไปละบาด
กำเอิกบักใหญ่มัน นี่ยังไง
ก็พ่ออายุวงเสาผ่านใหญ่ตัวหนึง
แม่งโอ้แสดงว่า
บ่อยากกินปากไปนะน้ำลายนี่ตึ๊กจัก
แตกหูคักเนาะ
แล้วก็เลยงูเลยได้ไปเพิ่น
โอ้มีเสียงเพอ
ลวกผักน้ำอีกโอ้ครบเลยบาทนี่เมนูเฮานี่
โอ้ย
ครบทุกอย่างเลยบาท
งานที่บอก น้ำมาคือได้กินมากับหลาย
บรรยากาศ
เบียร์ขึ้นมาเจ๋ง
มีหดเบียร์ละ
เนี่ยไปยิงพูดที่เห็นหาย
เฮ็ดว่าจะที่แล้วรอเดียว
เอ้าหมู
มาทุกคนบาทนี่กินข้าว ข้าวเช้าเลย
เขาเขา
อาหารขับพอ
ครบทุกเมนูเนาะ มีออมกบตำกล้วย
หาเบิ้งมีหมูเบิร์ดอีก เฮ้ย
ทำได้ยังไงเด้อบ่
กินแล้วไปนะ
เออเอาเอามาขึ้นมาแล้ว
กินแล้วไปนะ
ตำกล้วยท่านี่ก็มีทุกคน
ไม่ได้แช่ไปกินข้าวก็มี
ไปเฮ็ดเวียกไรมันไปแน่เนาะ
ใบอ่อนเนาะ
ย่างสอง
มาเขาดิยังบอกไปเลยเช้าเลย
ปลาเลี่ยมเลี่ยมออกนี่ โอ้ยยัง
แรงแรงมันจะรีบลุยเต็มที่ไปมั้ย
ฟันเอาเสียมาพอ
ก็โจกี้เขาก็ทุกคนหลังจากเขากินข้าวกินน้ำแล้วนะ เขาสิ เผากระหอกที่เขาทับมากมันตอนเช้าทุกคนนะ สิเผาอะไรสิ แสะสำเร็จเอาขึ้นหิงไว้ทุกคน
ทางไฟพิงเลยเพราะลมออกเลยแล้วบ่อาบน้ำหนามีแต่พิงไฟอย่างเดียว ไม่ไหนเด้อ
น่า สอนเลย ไอ้ เหาะทุกคน ไอ้แห้งเหาะ
เอาอย่างเดียว
มาคูดิ
ดื่มผมนะ
ทุกคน
อ๋อถือถือไพ่
ในบ้านเพิ่น
โอ้แห้งแห้งเจ็บ คอมพิวเตอร์
ทุกคน เฮาสิขอปิดคลิปไว้ส่ำนี้เนาะทุกคนเนาะ เป็นว่า เขาฝากไป รับเบิ่งรับชมคลิปของบ่าวต้อมให้แหน่เด้อทุกคนเด้อ ฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวต้อมเฮ็ดคลิปอีกต่อๆไปนะทุกคนนะบาย